สวัสดีครับ วันนี้สิพาไปเบิ่งผักหวานป่านะครับ ช่วงฤดูฝนครับ ก็ไปเบิ่งกันเลยครับว่าเป็นจั่งใดนะครับ นะครับ ยอดผักหวานป่านะครับ ช่วงนี้นะครับ ออกยอดดีนะครับ บ่ได้รดน้ำนะครับ ช่วงนี้นะครับ ได้น้ำจากฝนนะครับ ยอดเต็มนะครับ พอดีแกงครับ แกงใส่เห็ด แกงใส่หน่อไม้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ต้นนี้ประมาณ 3 ปีแล้วครับ ต้นนี้ 3-4 ปีแล้วครับ เก็บยอดกินตลอดครับ นี่ก็ 4 ปีนะครับ ผักหวานป่านะครับ ปลูกทีละ 100-200 เม็ดครับ ครับ ยอดกำลังออกครับ เก็บกินตลอดครับ ส่วนมากคนจะนิยมหน้าแล้งนะครับ หน้าฝนนี่ก็ออกคือเก่าครับ ถ้าปลูกไว้ก็เก็บกินตลอดครับ นี่ 2 ปีครับ ตัวนี้ครับ ผักหวานป่านะครับ ปลูกด้วยเมล็ดครับ ใช้ชะอมเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ กำลังออกยอด 2 ปีกันครับ ครับ 2 ปีก็ได้เก็บแกงแล้วครับ 2 ปีครับ ยอดงามๆนะครับ ปลูกไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยนะครับ นี่ครับ 2 ปีครับ ใช้ชะอมนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยง ผักค้านะครับ มีต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ ต้นน้อยก็น้อยนะครับ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ นี่ครับ ใบ ช่วงนี้บ่ได้รดน้ำครับ 2 ปีนะครับนี่ ถ้าบ่เด็ดนี่ก็ประมาณท่วมหัวนะครับ ถ้าบ่เด็ด นะครับ ยอด เพิ่งเก็บไปนะครับ นี่ 3 ปีครับตัวนี้ 3 ปีก็ได้เก็บ 3 ปีเริ่มเก็บขายนะครับ 3 ปีครับ ปลูกผสมผสานกันครับ ครับ ผักหวาน เพิ่งตัดง่าชะอมออกนะครับ แต่งชะอมมันหลายนะครับ ต้องแต่งออกครับ ใบงามครับช่วงนี้ ใบเขียวได้รับฝนตกตลอดนะครับ ครับ ยอดงามๆครับ นะครับ ต้นใหญ่ครับ ถ้าเราบ่อันเด็ดไว้นะครับ มันจะสูงแบบนี้นะครับ อันนี้ 3 ปีนะครับ 3 ปีเต็มครับ ผักหวานป่าครับ ปลูกง่ายนะครับ ถ้าเรารู้จักวิธีปลูกนะครับ ใช้เม็ดนี่จะดูแลง่ายนะครับ ดูแลง่ายกว่ากิ่งตอนนะครับ ผู้ใดปลูกก็แนะนำให้เป็นเมล็ดมาปลูกนะครับ หาพี่เลี้ยงนะครับ อาจจะเป็นตะขบก็ได้นะครับ มะขามเทศก็ได้นะครับ ชะอมก็ได้ ลำไยก็ได้นะครับ พืชพี่เลี้ยง ลิ้นจี่ก็ได้นะครับ พืชพี่เลี้ยง ปุ๋ยนี่ใส่นี่ก็คือขี้งัวนะครับ มักขี้งัวครับ ถึกแดดก็อยากเหี่ยวๆ จักหน่อยนะครับ ยอด ครับ ต้นผักหวานครับ ยอดยาวนะครับ ปลูกผสมผสานกันนะครับ ครับ ยอด ต้นทุเรียนครับนี่ กำลังแตกยอด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้รับชมเพียงแค่นี้นะ ฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆ ด้วยครับ ขอบคุณครับผม